สีขาวมันจำเป็นไหม บางคนอาจจะมองว่าตัวโมเดลมีสีขาวอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อ หรือถ้าซื้อมาก็จะซื้อมาแค่ไว้ผสมสีเท่านั้น แต่สำหรับบ้านเรามันจำเป็นมากค่ะ เพราะด้วยขนาดของโมเดลแล้วก็ความนิ่งของมือที่มันไม่ค่อยเสถียรนะคะ มันเลยทำให้เราพลาดไปโดนจุดที่ไม่ต้องการโดนได้ค่ะ ถ้าถามว่ามันลบได้ไหม มันก็ลบได้ค่ะ แต่ด้วยขนาดที่มันจิ๋วมากๆแบบนี้ เรากลัวว่าพลาสติกมันอาจจะเสียหายได้ง่าย หรือว่าถ้าลบแล้วมันอาจจะไปโดนจุดอื่นที่เราไม่ต้องการลบค่ะ เราจึงไม่เลือกวิธีลบนะคะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีคือใช้สีขาวมาแต้มปิดทับรอยเลอะเอาค่ะ โดยเราจะเริ่มทาสีจากบริเวณที่มันมีขนาดเล็กก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาระบายสีในจุดที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะตัวนี้เนี่ยผ้าคลุมของมันเป็นสีขาวนะคะ
ส่วน
ทีนี้สีขาวมันดันเป็นชิ้นส่วนที่มีขนาดกว้างกว่าชิ้นส่วนขอบนะคะ
เจ้า
เราก็เลยใช้สีขาวตัดเส้นไปเลย แล้วก็เป็นการระบายสีผ้าคลุมไปในตัวด้วยค่ะทริคแนะนำสำหรับการใช้สี
เป็น
vallejo นะคะ เราจะเปิดแล้วก็เททิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ให้สีมันหนืดขึ้นสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะจุ่มสีทาลงไปบนตัวโมเดลค่ะ ส่วนถ้าถามว่าทำไมเราต้องรอให้มันหนืดขึ้น เพราะว่าตอนที่เราเทออกมาใหม่ๆสีมันจะค่อนข้างเหลวค่ะ เราอาจจะต้องทาหลายรอบ แต่ถ้าถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้ค่ะ แต่ว่ามันเสียเวลาและอาจจะทำให้มือเราพลาดไปโดนจุดอื่น เพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไรที่มันไม่ยากกับชีวิตกันเถอะค่ะ และสี vallejo เนี่ยเนื้อเขามีความบางแต่ว่าปกปิดได้ดี มันจึงค่อนข้างเหมาะกับงานโมเดลแบบนี้ที่มันไม่ต้องการให้ชั้นสีดูหนาค่ะ แล้ววันนี้ช่อง Hobby by Tang and Jah ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย